Daily Game ตัวแรกที่พี่โคแจกมาก็คือ Eden Hazard มาดูครับว่าตัวแรกที่พี่โคแจกมาวันนี้จะเก่งสักแค่ไหน ถ้าใครพร้อมแล้วไปดูกันได้เลยฮะ
Through. Driving on and making good progress. Neither of these two want to come off second best. Hazard! Goal! Barcelona!
หากใครสนใจเติมเกมต้อง Luckin Coins เติมได้ทั้งระบบ iOS และ Android จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดร้านบริการ 24 ชั่วโมง ประหยัดปลอดภัยเติมไวต้อง Luckin Coins ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับผม Allaround นะครับ วันนี้อยู่ในเกม eFootball 2026 เช่นเคยเนาะ วันนี้นะครับ Daily Game ตัวแรกก็หลายๆคนอาจจะได้กันแล้วนะครับ ก็คือ Eden Hazard นั่นเอง ส่วนวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Eden Hazard เลยครับ หลังจากที่ผมได้ลองเล่นไปประมาณ 10 เกมเนาะก็รู้สึกว่า Eden Hazard เนี่ยจะแอบเล่นง่ายนิดนึงนะครับ ก็ก่อนอื่นก็มาดูข้อมูลคร่าวๆของตัว Eden Hazard ก่อนนะครับ Eden Hazard นะครับในร่างนี้มาในสโมสรเรอัลมาดริดนะครับ อายุ 28 ปี ส่วนสูง 173 นะครับ เท้าที่ถนัดคือเท้าขวานั่นเอง ซึ่งผลงานที่ผมเล่นไป 9 แมตช์ก็คือ 2 ประตู 3 แอสซิสต์นะครับ อาจจะมองหลายๆ คนอาจจะมองว่าน้อยเนาะ แต่พอผมเล่นดูจริงๆแล้วครับ ผมรู้สึกว่า Eden Hazard เนี่ยมันป่วนค่อนข้างป่วนเลยทีเดียวเนาะ จังหวะการเล่นทางฝั่งซ้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะป่วนมากเลยความคล่องตัวแบบนี้ก็พอจะมีนะครับ ก็มาดูสไตล์ของปีกตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คือจะเป็นปีกมากผลงาน ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือ prolific winger นั่นเอง ซึ่งเป็นสไตล์ที่เหมาะสมมากๆเลยนะครับสำหรับการเล่นปีกซ้ายนะ มันจะเป็นตัวที่แบบเขาเรียกไง AI Play Style มันจะค่อนข้างที่จะวิ่งเข้าหาช่องได้ดี แล้วก็ยืนปักหลักทางปีกซ้ายได้ดีนะครับ ซึ่งเป็นสไตล์ที่เหมาะมากๆเลยกับ Eden Hazard เนาะถึงแม้จะเป็นร่างเรอัลมาดริดที่ผลงานไม่ค่อยดีในช่วงเวลานั้นนะครับ แต่พอลองเล่นจาก stat หรือว่าจากอะไรแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเล่นง่ายพอสมควรเลยเนาะเรียกได้ว่าเป็นของดีที่พี่โคให้มาใน Daily Game อีกตัวหนึ่งเลยทีเดียว ซึ่งค่าพลังโดยรวมนะครับก็ มองเห็นได้เลยนะครับว่าการควบคุมบอลการเลี้ยงบอลบอลติดเท้าเนี่ยจะค่อนข้างที่จะสูงมาก แล้วพอไปเล่นจริงเนี่ยมันก็สูงตามนั้นเลยครับ แบบคล่องมือมากทุกคน ส่วนการจ่ายบอลเลียดพื้นกับจ่ายบอลโด่งเนี่ย จะมองว่าเป็นระดับกลางๆเนาะระดับกลางๆไม่สูงไม่สูงไม่น้อยจนเกินไปนะครับอยู่กลางๆเนาะถ้าพูดถึงว่าจ่ายได้ดีไหมผมมองว่าก็จ่ายได้ดีพอสมควรเนาะจังหวะในการที่หลุดไปจ่ายหรือว่าหลุดไปเขาเรียกไงจังหวะยกบอลให้เพื่อนอะไรพวกเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะทำได้ดีพอสมควรนะครับ ส่วนลูกโค้งเนี่ยอยู่ที่ 80 ถามว่ามันโอเคไหมกับสำหรับการยิงลูกโค้งเนี่ยผมว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆเนาะมันเป็นตัว Daily Game อะครับบางทีมันก็ไม่ได้ทำมาให้มันเวอร์วังขนาดนั้น แค่มีการเลี้ยงบอลที่ดีแบบเนี้ยผมว่ามันก็ทำมาโอเคแล้วเนาะสำหรับ Eden Hazard นะครับส่วนความเร็วนะครับ อยู่ที่ 84 กับ 88 นะครับ ที่มองเห็นได้ชัดเลยก็คือ Eden Hazard นะครับ มีการเร่งความเร็วที่ดีมากๆเลยทุกคน จังหวะการออกตัวบอลแรกอะไรพวกเนี้ยจะค่อนข้างไปไวเนาะแต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งความเร็วเขาจะค่อนข้างตกลงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากเล่น Eden Hazard ให้ดีๆเนี่ย เราต้องมีจังหวะในการเล่นที่ดีเนาะ จังหวะที่แบบเราดึงบอลแล้วเราอยู่ๆแล้วก็พุ่งตัวออกไปแบบนี้ครับ เราต้องทำให้ได้บ่อยๆนะครับ เราจะสามารถรีดประสิทธิภาพของ Eden Hazard ได้ดีเลยเนาะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยสำหรับ Eden Hazard ร่างนี้ก็คือการทรงตัวหรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือ balance นั่นเอง ก็หลายๆคนก็คงจะรู้แล้วนะครับว่า ตัวนักเตะทุกตัวเนี่ยยิ่งมี balance ดีนะครับ การ turn บอล การหมุนตัวหรือว่าการเลี้ยงบอลเนี่ยมันจะ support ซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็ตัว Eden Hazard เนี่ยมันมีด้านนี้ดี มันก็ทำให้เป็นตัวที่ค่อนข้างควบคุมง่าย แล้วก็ค่อนข้างที่อะไรคุมอนาล็อกได้ดีอ่ะทุกคน ประมาณนี้นะครับสำหรับ Eden Hazard ซึ่งการใช้เท้าที่ไม่ถนัดนะครับ ก็เป็นครั้งเป็นคราวนะ ก็คือแบบยังไงอะทุกคน ส่วนมากจะไม่ค่อยใช้เท่าไหร่เนาะ ถ้าสมมุติว่าจังหวะบางที มีตบเข้าในเนี่ย บางทีอาจจะใช้เท้าขวาอะไรแบบนี้เป็นหลักเนาะ ความแม่นยำเท้าข้างไม่ถนัดก็คือสูงมากนะครับ ถึงแม้จะไม่ใช้มากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าใช้เท้าซ้ายเนี่ยก็สามารถใช้ได้เนาะอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าสูงสูงมากเลยทีเดียว ฟอร์มการเล่นคือไม่คงเส้นคงวานะครับ ก็คือตามร่างเลี้ยวมาดริดเลยครับทุกคนก็ตอนนั้นก็มีอาการบาดเจ็บบ่อยด้วยอะไรแบบนี้ครับ ก็พี่โคก็อ้างอิงตามชีวิตจริงเนาะตอน Eden Hazard ไปอยู่เรอัลมาดริดก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคน booster ที่ 2 นะครับ ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ย ผมแนะนำว่าอาจจะเป็น booster agility หรือว่า booster เขาเรียกอะไรบวกความเร็ว บวกค่าพลัง การเลี้ยงบอลอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครอยากได้เป็นสายจบสกอร์หน่อยก็อาจจะเป็น booster shooting อะไรแบบนี้ก็ work ครับสำหรับ Eden Hazard เนาะ ส่วนใหญ่แนะนำให้เป็น booster ที่เหมาะกับสายตัวรุกนะครับ fantasista อะไรพวกนี้ก็เหมาะเนาะประมาณนี้ ส่วน skill ที่มีให้นะครับเป็น double touch flip flap ล็อกบอลกลับหลังแล้ว turn เนี่ยก็คือเขาเรียกไง cut behind turn นะครับจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะคุมบอลด้วยฝ่าเท้า sole control เนาะ กลตอกสั้นนะครับ heel trick จ่ายบอลจังหวะเดียว one touch pass จ่ายบอลทะลุช่อง through passing นะครับลูกปั่นไซก้อยเนี่ย outside curler จ่ายแม่นทุกท่วงท่า มี skill พิเศษคือจ่ายแม่นทุกท่วงท่าก็คือ phenomenal pass นะครับ แล้วก็มือวางยิงลูกโทษนะครับ ยิงลูกโทษได้ดีเนาะspecial เขาเรียกอะไร special penalty นะประมาณนี้ครับ ส่วน skill ที่ควรเพิ่มนะครับ ผมก็จริงๆแล้ว skill มันก็ให้มาค่อนข้างครบนะครับสำหรับตำแหน่งปีกซ้ายเนาะแต่ถ้าให้แนะนำ skill เพิ่มเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะมี skill ยิงเพิ่มเติมหน่อยนะครับไม่ว่าจะยิงเต็มข้อลูกยิงใบไม้ร่วงอะไรแบบนี้ควรจะเพิ่มเติมให้เขาหน่อยครับสำหรับ Eden Hazard เนาะ ส่วนข้อดีของ Eden Hazard นะครับที่
The lift of his goal.
ผมมองเห็นได้ชัดเลยก็อย่างที่ผมบอกไปตามค่าพลังเลยก็คือ Eden Hazard นะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ balance ดีและคุมอนาล็อกง่ายเนาะจังหวะที่เราจะหมุน turn บอลหรือว่าจังหวะที่เราใช้ความเร็ว จังหวะแรกเนี่ยมันจะค่อนข้างไวเนาะมันจะทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนข้อเสีย ที่ผมมองเห็นหลักๆเลยก็คือ Eden Hazard นะครับจะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะบางนะถึงแม้เขาจะตัวเล็กแต่ว่าเขาจะไม่ใช่อารมณ์เมสซี่นะครับ
And fullbacks,
เมสซี่เนี่ยตัวเล็กแต่ว่า
but in this guy, Alphonso Davies,
การทรงตัวหรือว่าการเล่นอะไรพวกนี้ครับจะ มีความแข็ง
I think we might have uncovered something rather special.
กองหลังก็เบียดไม่ไปเนาะแต่
Plenty of really nice passing.
Eden Hazard เนี่ยจังหวะที่โดนเบียดเนี่ยบางทีก็ไปเลยนะครับความแข็งแกร่งจะค่อนข้างน้อยเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการจบสกอร์นะครับก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะจังหวะที่เราหักไปแล้วพยายามจะยิงเนี่ยบางทีมันก็หวังผลได้บางทีมันก็หวังผลไม่ได้นะครับแบบมันไม่ค่อยชัวร์นะทุกคนถ้าเทียบกับปีกซ้ายด้วยกันนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ Eden Hazard เนาะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวคร่าวๆค่าพลังอะไรพวกนี้นะครับก็ไปดูกันในเกมจริงกันเลยนะครับว่า Eden Hazard เนี่ยที่ผมเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงและเก่งแค่ไหนแล้วคนที่ได้ daily game มาแล้วครับควรจะเล่นประมาณไหนก็ไปดูกันได้เลยครับ
Well, what a scene we have here. There's a real expectant buzz in the stadium, and the players on the pitch are raring to go
ก็มาดูกันต่อใน เกมนะครับก็ เป็นสนาม ของใครเอ่ยสนามของเขาเนาะ
any minute now. Well and truly set.
เริ่มเกมครับเกมนี้เป็น Eden Hazard ออกสตาร์ททางฝั่งซ้ายนะมา ดูกันนะครับว่า
So off we go then.
Eden Hazard จะเก่งแค่ไหนมาครับฝั่งเขาเริ่มก่อนลูมิเก้ ติดมากาเลเล่ฮะคิรินี่ได้บอลอยู่ฮะ ข้ามฟากมาที่เมสซี่ฮะ เมสซี่ จี้อยู่ครับ
Well, there's the unmistakable figure of Luis Suarez, the sharpest of sharpshooters, both for club and country, Jim.
ยังจ่ายกลับหลังครับแล้วทำชิ่งเงินลูกนี้สวยมากครับเมส ซี่หลุดเข้ามา กาก้า มากาเลเล่ครับ
Well, I'll add the word razor sharp to that, Peter.
ฟังเลกาด
And of course, when he moved to the Catalan capital in 2014, he became the last piece in one of the most feared attacking front threes of all.
มาที่คิรินี่ฮะฟานได มาที่ตุลาม ออกทางฝั่งขวาครับ มาที่กา ก้าตรงกลาง แล้วมาที่เมสซี่แล้วเห็นช่องแล้วปั่นโอ้ go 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 โอ้โห
Well, once more, it's him, and we can't be surprised because his instinct for doing this is incredible.
7 นาทีแรกเอาแล้วครับ Allaround โอ้โหเมสซี่ ลูกนี้ยิงโคตร คมเลยทุกคน โอ้โหบ้าไปแล้ว
What a delicious goal, stroked in like a brushstroke.
มาดูกันต่อครับดูว่าเขาจะ แก้เกมหรือเปล่า
That is simply tremendous.
มา ฮะแพทริกเวล่า
I mean, how easy would it have been to get across it or overhit it?
ลุยโซเลส ลูมดิเก้ครับหลุดขึ้นมา
Perfection.
Eden Hazard ครับมาช่วยเกมรับครับเป็น จังหวะจับบอลครั้งแรกเนาะ
So the game's first significant moment, and it's come earlier than perhaps we anticipated.
<laughs> บรรยากาศครับครึ่ง บอลอยู่ฮะ Eden Hazard ครับใช้ speed ต้น ไปฮะจี้ ฮะ
Oh, facing up to his adversary, this is a formidable matchup.
แล้วเลี้ยงกลับมาแล้ว หลอกโอ้โหลูกนี้หายครับหายหนึ่งคนเอ้าหาย สองคนครับไป
He's going all the way!
แล้วครับแล้วยังไงแล้วยังไงแล้วปาดเข้ามาครับกา
He's picked his way through,
ก้าโอ้โหในประตูฝั่งเขายังกันได้อยู่นะทุกคนโอ้โห
crossed into the middle.
เกือบไปแล้วทุกคน
Hazard not one to pass up the chance to run up the defence.
แล้วลูมินิ เก้ยกขึ้นมาครับเมสซี่
He loves those duels.
โอ้โหยัง ติดฟันไดฮะฟันไดทำได้ดี
Well, I thought that run had balance
ลูกนี้คิรินี่ มาที่มาดินี่ฮะ
Control, skill and strength. The sort of desire
ทีนี้เข้ากลางมาที่แฟรงค์ไลกาด แฟรงค์ไลกาดเข้ามาที่มากาเลเล่
we hope will spread.
มาเกเล่เข้ากาก้า แล้วเข้าซ้ายครับโอ้โหฝั่งเขายังดักไม่ได้ฮะแล้วเนตต้า
And that interception was most necessary.
โยนขึ้นมาฮะลูมินิเก้
That's great positioning. So good from him.
ไม่ได้ครับ ติดที่ฟันไดฮะ จ่ายบอลเข้ามาฮะที่เมสซี่
Turan.
กา ก้าอยู่ตรงกลางครับแล้ว
Barcelona are enjoying a good spell right now and leading.
จ่ายที่เมสซี่ทางปีกขวาแล้วเมสซี่จี้ไหมไม่ได้จี้ฮะจ่ายเข้ามาที่มาเกเล่แล้วกาก้าเล่นกับคริสเตียโน่แล้วเมสซี่เจ้าเองไหมแล้วจ่ายเข้ากลางมาแล้วมาเกเล่ยังไงเอาลูกนี้มาเอายังไงแล้วฟิบฟับแล้วยิงโอ้โห
And it's Makelele. Messi. Sticks it away!
โคตรโหดทุกคนโอ้โหลูก นี้
Again in a trice, and they are soaring!
ยังไงไปได้ไงเนี่ยฮาซาโอ้โห โอ้โหแล้วโอ้โหดีใจกับแพ้ฝั่งตรงข้ามเลยทุก คน
Well, it's taken a big deflection, but boy, he will want that one.
โอ้โห Greatest all time ครับทุกคน
25 minutes.
2-0ไปแล้วทุกคน 25 นาที
So that's two now without reply.
โอ้โห
Well, now's the time you could afford to be more daring, Peter.
โซเลสมาฮะลูมินิเก้ เมสซี่ ครับเขาพยายามจะบุกขึ้นมาฮะ
It may be tempting to sit on this, but I'd say go and grab a third.
แต่ไม่ได้ครับติด ฟานได เตอร์เชอร์ไม เคิลครับออกตุลามไปทางขวาครับที่เมสซี่
Messi.
เมสซี่ฮะยังรออยู่ครับมากาเลเล่ฮะ
Makelele.
เข้ามากาก้า กาก้าครึ่งอยู่ฮะแล้วออกยังไงแล้วกาก้ายังเลี้ยงอยู่ฮะ โอ้โหกาก้า
Now Van Dijk
มาฟานไดข้ามฟากมาที่อีเดนฮาซาเช่นเดิมอีเดนฮาซาโชว์แล้วโอ้โหหลอกไปอีกแล้ว
chooses to go cross-field. Hazard.
ครับโอ้โห
Face-to-face with his great rival.
ลูกนี้คุณเด้ผม
Very nicely done.
โดนหลอกเป็นหมาทุกคนแล้วโอ้โหอีเดนฮาซาครับโอ้แล้วได้ เปิดลูกนี้มากาเล
Makelele gets into some space.
เล่โอ้โหไม่ถึงโรนโดครับจิริจิบุฟฟอนออกมาตัดไว้ได้ เขาจะแก้
They'll want to make the most of this turnover.
เกมยังไงครับโดนบุกขนาดนี้
Now that's well seen too.
มาฮะตุลาม มาที่เมสซี่
Messi, a player so deservedly decorated with praise and glory.
เมสซี่ม้วนๆฮะ แล้วเขาเหมือนจะไล่ไม่จน ครับเมสซี่
Promising run he's making on the right.
จี้ไปแล้วโอ้โหยังไงติดมาดินี่ฮะทุกคน
Maldini
ถึงเวลา ฮะส่งเข้ากลางมา
to emerge with the ball.
ที่บันดิอุสโอ้โหยังติดมากาเลเล่
That's a contest to keep an eye on.
อยู่ครับ ติดที่แฟรงค์ไลกาด ไลกาดออกซ้ายมาที่เอเดนฮาซายแล้วครับแล้วเอเดนฮาซาครึ่งแล้วใช้ความเร็วโอ้โหยังไงยังไงโอ้โหแล้วม้วนออกมาฮะ
And it's Hazard. Hazard has a little run down the left wing.
แล้วม้วนกลับไปครับโอ้โหคุณเด้โอ้โหโดน
Nice control. He is through here.
เลี้ยงหลอกขนาดนี้
Hazard with the delivery.
โอ้โห เอเดนฮาซาเผา เครื่องเลยครับทางฝั่งซ้าย
Cleared without hesitation.
โคตรคล่อง เลยทุกคนแล้วกาก้าล็อกมาครับแล้วกาก้ายังไงแล้วยิงเต็มข้อโอ้โหจิริจิบุฟฟอนยังเซฟไม่
There will be 1 minute added time. Kaká! And he was there to get a vital touch.
ได้ทุกคน โอ้โหล็อกแล้วล็อก
Well, someone's doing his job properly, Peter, that's for sure.
อีกทุกคน <laughs> ฝั่งเขาคงด่าพ่อผมแล้วแหละ
This possibly the last play of the half.
<laughs> เราไป เยือนนะเนี่ยทุกคน มาฮะใช้ลูกสูตรหน่อย ปึ๊บ เข้ากลางๆไปครับลูกนี้แล้วคริสเตโน่โอ้โหได้ขึ้นฮะแต่
Ronaldo
ยังไม่ได้ผล นะทุกคนจิริจิบุฟฟอนฮะ
haring after the ball here.
โยนขึ้นมาฮะแล้วหมดเวลาครึ่ง
And the referee brings the first half to a close.
แรกไปนะครับบาร์เซโลนานำไป 2-0 ทุกคน
Any strong opinions on the first half? Barcelona really time on a comfortable two-goal cushion.
มาดูกัน ต่อที่ครึ่งหลังครับเป็นฝ่ายผมได้เคลียร์ก่อนเนาะแฟนอากาศ
There's the start of the second half.
คิรินี่ มาดินี่ฮะ
No changes at the interval from either side.
มานี่ออกที่อีเดนฮาซา ฮาซาหลอกครับโอ้โหเวล่างงฮะแล้วยังไงแล้วสุดเส้นไหมโอ้โห
Hazard.
เลี้ยงออกไปเองครับทุกคน
This is an adventurous run down that left-hand side.
หลอกเยอะเกินนะเลี้ยงออกไปเองเลย <laughs> วิลเลียมซาลิบาฮะส่งให้จิบุฟฟอน แล้วยังไงฮะ อ้าวยังไง แล้วจี้ขึ้นมาแล้วไง แล้ว จ่ายกลับหลัง
It's come back to the keeper.
ยังไงกันแน่แล้วจิบุฟฟอน โอ้โหไม่อยากชนะเลยครับ
Saliba.
<laughs> นี่ผมเล่นแรงนะครับทุกคน
Koundé.
โอ้โหอะไรเนี่ ย
And the keeper's got it again.
เขาทำอะไรของเขาครับเนี่ยทุกคน ยังไงเอายังไงเอายังไงยังไง โอ้โห
Barcelona are two up early in the second half.
เล่นได้แล้วเพื่อน โอเคครับเขามาเล่นแล้วฮะทุกคนหลังจากที่ไปคึงกับนายประตูตั้งนานแล้วอยู่ที่มาดิอุสครับ
Looking for the run.
ลูมิเก้เหมือนจะหลุดฮะแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหยากไปทุกคน
He's had a shot!
Eden Hazard ฮะ เก็บบอลไว้ได้ครับโอ้โหจังหวะเก็บบอลดีมากๆทุกคน Eden Hazard ครับเข้ากลางมาที่มาดินี่มาที่เคดินี่ฮะแล้วยกข้ามลายขึ้นมาฮะที่ตุลามแล้วตุลามมงชงไปฮะยังไม่ได้ฮะ
Maldini. Chiellini. Oh, good read. That was well played,
ตุลามเอ้าเหมือนจะเสียบอลแล้วเมสซี่โอ้โหรีบป้ายมาเกินครับ
well stopped. Nicely weighted ball.
ติดฟันได
Pedro this time.
บอลอยู่ที่เคลินี่ฮะแล้วมาที่มาดินี่ Eden Hazard ฮะเล่นกับเพื่อน
Kaka.
มากาเลเล่ฮะแล้วยกขึ้นมาครับโอ้ โหไม่น่าทำเลย
Oh, easy pickings there.
ทุกคน <laughs> แล้วมาคาเลเล่ครับยังได้บอลอยู่
Van Dijk.
แล้วฟันไดเข้ากลางมาครับที่กาก้า
Kaka.
กาก้ามาที่แฟรงค์ไลกาด แฟรงค์ไลกาดออกซ้ายมาครับที่มาดินี่แล้วมาที่
Maldini.
Eden Hazard ฮะ Eden Hazard ใช้ความเร็วอยู่แล้วครับ
Good run down the left-hand side.
แล้วเหมือนเขาจะหยองนะฮะเจอ Eden Hazard ถึงโอเลี้ยว โอ้โหแล้วยังไงแล้วโอ้โหแล้วไป
Hazard takes a look up.
สอง
Hazard, he's got away.
แล้วไง ไปสองแล้วไงแล้วหลอกอีกทีนึงโอ้โหคราวนี้วิลเลียมเซลิบา
Well played, important challenge that.
ไม่ลงแล้วครับ เหมือนเขาจะอ่านทางไว้แล้วเนาะ
Taking no chances there.
บอกมึง ชอบล็อกใช่ไหมกูรอที่มึงล็อกเลยแล้วกัน
Makelele.
<laughs> มาไงเลยครับโอ้โหจะซัดเต็มข้อติดโลท่ามาติอุสครับ แล้วแฟรงค์ไลกาดมาที่กาก้า
Kaka.
กาก้ามาที่มาดินี่ฮะ แล้วที่
And it's Hazard.
Eden Hazard Eden Hazard โอ้โหแล้ว
He skips past his man.
double touch มายัง ไงแล้วเหมือนจะสุดเส้นแล้วปาดโอ้โหไม่ได้ครับบุฟฟอนดักไว้
Oh, that's fabulous. Plays it in low.
อยู่
And it's claimed by the keeper.
เดี๋ยวบอลออก มาฮะ
This is the time you need that pace.
ที่ลิเลียตุลาม โหม่ง ไว้ได้ครับแฟรงค์ไลกาด
No, no way through there.
แล้วมาไกเล่ฮะแล้วออกขวาบ้างครับโอ้โหติดฝั่งตรงข้ามทุกคนมาดินี่มาที่หลุยส์โซเลสฮะแล้วหลุยส์โซเลส
Now, can they get him away?
เข้าซ้ายมาไม่ได้ครับปีเตอร์ชไมเคิลอ่านไปแล้ว
Beyond the defence.
แล้วไป ทางซ้ายที่เอเดนฮาซา
Schmeichel gets his hands on it, and the danger is averted.
เอเดนฮาซามาฮะ Eden Hazard ปุ๊บล็อกทีนึงแล้วกลับไปทางเดิมครับแล้วจ่ายบอลง่ายๆฮะ แล้วโอ้โหคิรินี่จ่าย
Barcelona can consider themselves just about safe now.
อะไรครับลูกนี้ แล้วยังไงโอ้โหเขารีบลงเกินไปนะทุกคน
It's come to nothing.
ปุ๊บ อยู่ที่แฟรงค์ไลกาดแล้วอยู่ที่
Rijkaard.
Eden Hazard ครับแล้วล็อกเข้ากลางครับปติกเวล่าเสียมาเลยทีเดียวแล้วไปฮะ Eden Hazard แล้วล็อกอีกตัวนึงครับโอ้โหโลท่ามาติอุสแล้วเต็มหลอดโอ้โหไม่เข้าทุกคนโอ้โห
It's and again the keeper stands strong.
เกือบไปแล้วทุกคนลูกนี้ได้ล็อก2ตัว โอ้โห
Barcelona have their second corner now.
เกือบไปแล้วทุกคน มาฮะ แล้วเล่นแท็กติกเดิมครับเมสซี่ปาดเข้ามาตรงนี้ เจ้าตูลามโอ้โหไม่ใกล้เคียงเลยทุกคน
He gapes big. Decent attempt, but
โอ้โห แล้วยังไงฮะ
Not quite good enough.
เหมือนฝ่ายตรงข้ามจะ ทำอะไร อ๋อ ไม่มีแล้ว มาครับจิจิบุฟฟอน เปิดขึ้นมาครับ ติดมาเคเล่ไหม โอ้ยังไง คูคิกกันครับโอ้โห
That is good pressure, just hounded him off it.
ยังได้เราอยู่ฮะ เคนี่ครับ ส่งไปที่ Eden Hazard ครับ เหมือนจะได้บุกครั้งสุดท้ายฮะ
Hazard.
แล้วไปครับ แล้วคืนโอ้โหเองเดเปโลอีกแล้วฮะทุก คน
That's a good run down the left.
โดนหลอกฝั่งซ้ายนี่หายเกลี้ยง หมดครับ
There will be 1 minute added time.
แล้วไง โอ้ โห ไม่ไหวแล้วครับทุกคน
Pressing's intense and it's paid off.
โดนลุม3 ตัว แล้วจะหมด เวลาแล้วยังครับเขาจะได้ประตู
Neatly clipped into space. Messi gets into a good position.
แบบ ปลอบกำลังใจไหมแล้วก็ไม่ได้ฮะลิเลียตุลาม แล้วยังไงเรียบร้อยครับเข้า
And that's nice and simple for the keeper.
ซองปีเตอร์ ชมัยพรและเป็น ชัยชนะของผมครับเรียบร้อยนะ
And there goes the final whistle.
ฮะโอ้โหทุกคนก็คลิปนี้เป็นไง บ้างครับถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะ
Barcelona can reflect on a job really well done.
ครับ Allaround สำหรับวันนี้
Superior tactically, physically and mentally,
ผมไปแล้วครับบ๊ายบาย ถ้าอยากให้รีวิวตัวไหนอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยครับ
all round the better side, turned into a very, very smooth ride.
จุ๊บจุ๊บ
Messi taking in the accolades, having been named man of the match, and deservedly so.